สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากร MCOT.net ค่ะ วันนี้แปมมีผู้ช่วยคนใหม่มาแนะนำ สวัสดี Siri
สวัสดีนะ พาม
สัปดาห์นี้อากาศร้อนแค่ไหน
อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ 33 องศาเซลเซียส ฉันว่าค่อนข้างร้อนมาก
นี่คือ Siri ค่ะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่บริษัท Apple เปิดตัวเมื่อ 4 ปีก่อนใน iPhone 4S ตอนนี้พัฒนาแบบภาษาไทยให้ใช้
New message from Phil Schiller.
แล้วโดยจะต้องอัปเดตติดตั้ง
When can we have lunch?
iOS เวอร์ชัน 8.3 ที่เพิ่ง เปิดให้โหลดเมื่อวันที่
You can reply or read it again.
8 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
So before I reply, I think I want to have lunch on Friday.
Siri ฟัง ดูเหมือนชื่อคนในภาษา ไทยแต่ที่จริงแล้วมาจากภาษาสแกนดิเน เวียแปลว่างดงามและชัยชนะ
Hands-free now, I can just ask Siri about my calendar. I can ask it,
โดยเป็นชื่อลูกคนแรกของผู้เขียนโปรแกรมนี้ขึ้น
do I have any meetings Friday at noon?
มาค่ะเขาสร้าง ให้เป็นระบบรับรู้การสั่งงานด้วยการพูดภาษาคน ไม่ต้องจดจำภาษาเครื่อง
You don't have anything on your calendar for this Friday at 12 p.m.
นอกจากถามสภาพอากาศแล้ว นี่คือตัวอย่างคำสั่งที่ Siri ฟังรู้เรื่องนะคะ
Fantastic. So let me go ahead and reply to Phil now that I can make it.
ส่งข้อความ
ฉันควรส่งข้อความให้ใคร
ถึงคุณพ่อ
โอเค คุณต้องการให้เขียนข้อความถึงคุณพ่อว่าอะไร
คิดถึงจังเลย
พร้อมส่งไหม
ส่ง
ฉันส่งข้อความให้คุณแล้ว
ตั้งปลุกตอน 9 โมง
การตั้งปลุกของคุณได้ตั้งไว้ตอน 9 นาฬิกา
หลายคนก็ได้ลองคุยลองสั่ง Siri ในเรื่องอื่นๆบ้างแบบนี้ Siri ขอหวยหน่อย
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว เลขที่ออก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
เหงาจุง
ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น คุณคุยกับฉันได้นะ พาม
บ๊ายบาย
โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ
นอกจากใน iPhone iPad แล้ว Apple กำลังพัฒนาให้ Siri ขยับขยายกลายเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงในที่อื่นๆด้วย เช่น Apple Watch ที่เปิดให้คนได้สัมผัสกันในหลายประเทศแล้ว ส่วนคนที่ใช้ Android แม้อาจจะไม่มี Siri แต่ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Google ก็มีภาษาไทยให้ใช้นานแล้วค่ะ น่าลองหัดใช้และเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราค่ะ